ตอนที่ 8 layout ความยาว 1.5 มิลนะครับ ทั้งหัวทั้งท้าย 2 ฝั่ง เพื่อกลึงลบมุมครับ 1.5 คูณ 45 องศา นำชิ้นงานจับล็อกบนหัวจับให้แน่น เปลี่ยนมีดกลึงตกร่องออกนะครับ สำหรับการกลึงลบมุม 1.5 คูณ 45 องศา 1.5 เราขีด layout มาแล้ว ก็จะเหลือ 45 องศานะครับ ถ้าเลื่อนบนจะมีสเกลองศาอยู่ฝั่งนี้ 1 ขีดคือ 1 องศา ผมจะตั้งไว้ที่ 2 องศานะครับ ให้เรากลึง taper เพราะฉะนั้น 45 องศาเราไม่ต้องตั้ง ให้เราคลายล็อกป้อมมีดออก หมุนปลายแหลมของมีดมาด้านซ้ายมือ แบ่งฐานของป้อมมีดด้านล่างให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เสร็จแล้วให้ล็อกป้อมมีดไว้ ใช้ด้านหน้าในการกลึงนะครับ ให้ถึงเส้นที่เราขีด 1.5 ทำการหยุดเครื่องและวัดขนาด กางเวอร์เนียร์ออกที่ 1.5 ใช้ก้านวัดความลึกนะครับในการวัด วางทาบด้านหน้าของชิ้นงาน รอยที่เรากลึงออกก็จะตรงกับก้านที่เราวัดความลึกอยู่นะครับ ด้านหน้าเสร็จนะครับ ถอดชิ้นงานพลิกกลับ กลึงด้านหลัง หยุดเครื่องนะครับ วัดขนาดก็กางเวอร์เนียร์ที่ 1.5 วางทาบนะครับเพื่อวัดขนาด ถ้าได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับในการลบมุม